จักรวาลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆก็ตื่นเต้นมากครับ
เออล่าสุดเขาเปิดตัวตัวอย่างของ Ant-Man and the Wasp
ใช่ Ant-Man and the Wasp ใช่ครับ Quantumania ครั้งนี้แบบเวอร์มากคือปกติเราต่อสู้กันในมิติปกติตอนนี้เราเข้าไปสู้กันในมิติควอนตัมเลยก็คือน่าสนใจมากๆว่าแบบเขาจะทำเรื่องราวมาเป็นยังไงครับ
ควอนตัม เออมันก็จะเล็กลงไปเรื่อยๆเนาะ เออ
อืม
บิวกิ้นล่ะลูก
ครับ
เราความเป็นแฟนมาเวลของเราเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆผมว่าทุกคนแหละหมายว่าเราคนแบบ
อืม
ในยุคนี้แบบทุกๆคนอะไรเงี้ยน่าจะติดตามหนัง Marvel มานานอะไรเงี้ยหลายปีแล้วผมว่าจริงๆแล้วมันถึง phase ที่5แล้วอะไรเงี้ยผมว่าเราเองก็ตามดูเกือบจะทุกเรื่องมาตลอดอะไรเงี้ยเรื่องไหนที่ไม่ได้ดูก็จะไปตามดูทีหลังอะไรเงี้ยยิ่งตอนนี้แบบมี
ครับ
Disney Plus Hotstar อะไรเงี้ยผมว่าเราเติบโตไปพร้อมกับ Marvel Universe ด้วยอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่า
ถูกครับ
อันนี้มันกินมั้ง
มันเหมือนมันผูกพันมีความผูกพันอะไรบางอย่างที่พอมีหนัง Marvel มาเราก็ต้องไปอะไรเงี้ย
เปิด phase ใหม่ของทั้งคู่มันว้าวยังไงบ้าง
phase นี้แหละครับ
สำหรับ phase นี้
ผมว่าถ้าส่วนตัวผมชอบ
พี่เสกพูดจนกูอยากได้เสื้อคลุมอีอ่านมาคลุมแล้วอ่ะ
ตัวร้ายของ phase นี้ครับก็คือ Kang the Conqueror ผมรู้สึกว่า
อืม Kang the Conqueror
มันน่าสนใจตรงที่เขาเป็นจริงๆเขาเหมือนเป็นแค่มนุษย์ธรรมดาแต่ว่าเขามีแบบ
เพื่อนอยากใส่เฉยเพราะคิดว่ามันหนัง
เทคโนโลยีมีความฉลาดที่ทำให้เขาแบบสามารถแบบเอาชนะคนที่เหมือนมีพลังที่ใหญ่กว่าเขาได้อะไรเงี้ยผมว่ามันเท่ตรงนี้ครับ
อ่า บิวกิ้นนะ
อ้าวเหรอครับ
ไม่สิไม่สิ
เอาเหรอ
บิวกิ้นล่ะกับความว้าวของ
อะไรนะครับ
phase นี้มันสำหรับเราเป็นไงบ้าง
ของ phase นี้เหรอผมว่าในทุกๆทุกๆการเปลี่ยน phase มันก็จะมีพูดว่าไงอ่ะมีตัวละครใหม่ๆ มีอะไรใหม่ๆอ่ะอย่างผมแบบก็จะตามดู The Marvels อะไรเงี้ยว่าเขาจะมีใครเข้ามาอีกอย่างตะกี้ไบร์ทบอกว่ามี Kang the Conqueror เข้ามาอะไรเงี้ยเรื่องอื่นๆ
ครับ
เราก็รู้สึกว่ามันจะมีตัวละครใหม่ๆ เข้ามาตัวเก่าออกไปอะไรเงี้ยก็ตื่นเต้นกับทุกสิ่งใหม่ของ Marvel อยู่
มีที่สุดของใจไหม
ที่สุดของใจอะครับ
อืม
พี่ชอบพี่ที่สุด
บ้า ถ่ายไว้ถ่ายไว้
<laughs> กล้องเยอะเลยกล้องเยอะเลย
อันนี้มันโดเรมอนเนาะ
อ๋อ
หยอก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 
จักรวาลเหรอ
ต่อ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 บิวกิ้นชอบตัวไหนคะ
ชอบตัวไหนนะครับ จริงๆ ถ้าตอนนี้ก็ น่าจะชอบ
แกกัดกันเองด้วยแหละกูว่า
Nick Fury ครับรอดู Secret Invasion ใช่
อ๋อ Nick Fury
ค่ะตาน้องไบร์ทล่ะคะชอบคนไหนเอ่ย
ผม
ชอบพี่ไหม
จริงๆตัวชอบพี่ด้วยเหรอครับ
ช็อต feel แล้วกู
พี่แจ็คพี่แจ็คชอบพี่แจ็ค
ฟิว
แบบว่า
คืออวตาร
คือตัวที่ชอบที่สุดอะคือเหมือนเขาไม่ได้ไม่อยู่แล้วคือ Iron Man คือเป็นฮีโร่ใน
อ่
อ๋อ
ดวงใจผมใช่ครับแต่ถ้าเอาที่ยังแบบ
า
คิดว่าถึงพูดถึงพี่ไม่อยู่แล้ว
อยู่ในตอนนี้อยู่ก็ชอบ โลกิแล้วกันครับโลกิ
โอ
อ่
้
ใช่เท่เท่
า
มีความร้ายมีความทรงอย่างแบด
อืมส่งเป็นแบรนด์เหรอ
นิดนึง
ก็จะบอย
อาฝากถึงโปรเจกต์ของ Marvel Studio กันบ้าง
ครับ
เปิด phase แล้ว
ก็สำหรับ phase นี้นะครับผมในปีนี้เนี่ยทาง Marvel ก็จะมีหนังทั้งหมด 3 เรื่องนะครับผมก็จะมีAnt-Man
ครับ
and the Wasp Quantumania นะครับแล้วก็จะมีThe
ครับ
Marvels แล้วก็ Guardians of the Galaxy Volume 3 นะครับซีรีส์เดี๋ยวให้พี่ไบร์ท
ใช่ครับ ครับผมส่วนสำหรับ Original Series สายเต้น
เลิศ
มาไปไป
ครับผมสำหรับ Original Series นะครับก็มีทั้งหมด 2 เรื่องในปีนี้ครับผมสามารถรับชมได้ทาง
เออ
Disney Plus Hotstar นะครับก็จะมีโลกิ2ครับผมแล้วก็เราก็จะมีSecret Invasion แบบที่บิวกินบอกว่าอยากดูครับผมตัวนำเป็น
ครับ
Nick Fury ด้วยอยากให้ติดตามกันครับ
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ